ความรณรงค์ตั้งใจฟัง
อันนี้คือการรำบวงสรวงกรมหลวงประจักษ์นะคะ วันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปีนะคะ อยู่ที่ห้าแยกหลังอนุสาวรีย์กรมหลวง นางรำจะมีทั้งหมดเกือบ เจ็ดหมื่น คนนะคะ ในแต่ละปีนะคะ ลายนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นหลักฐานที่เรียกตัวไทรโลไบต์เนื่องจากว่า ส่วนลำตัวของเขาจะมีอยู่สามส่วนนะคะ ก็คือส่วนหัวส่วนหนึ่งแล้วก็ลำตัวอีกสองส่วนนะคะ คือคำว่าไทรที่มาที่แปลว่าสามนะคะ แล้วก็ ห้องนี้มีชื่อว่าห้องผีนะคะ กลัวผีกันไหมคะ ก็คือก่อนที่พระพุทธศาสนาจะเข้ามาภายในบริเวณนี้นะคะ ผู้คนบริเวณนี้ในแถบภาคอีสานเนี่ยค่ะ มีความเชื่อเรื่องผีนะคะ หรือศาสนาผี โดยเขาจะเชื่อว่าผีเนี่ยก็จะอาศัยอยู่ในต้นไม้ใหญ่แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นจำลองให้ดูว่าเป็นต้นไทรนะคะ อันนี้คือรากไทร
นี่ไอโม
ให้ทายว่าของจริงหรือของปลอมค่ะ
ล่าง ของ
ของ
จริงแน่ๆเลย
ปลอม
ของจริงหรือของปลอม
ของจริงแน
อ่า เฉลยของปลอมนะคะ
่ๆไม่รู้มาก่อนเลยโอ้
ทำเหมือนมากเลย ค่ะ อ่า ส่วนห้องนี้สังวาน ชื่อเดิมของพระองค์ท่านคือพระองค์เจ้าทองกองก้อนใหญ่นะคะ เนื่องจากว่าวันที่พระองค์ท่านประสูติมีชาวบ้านจากอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบเขาขุดพบทองก้อนใหญ่ได้ แล้วเขาก็นำไปถวายรัชกาลที่สี่ในวัง ในวันที่พระองค์ท่านทรงเกิดพอดี พ่อเห็นว่าเป็นฤกษ์ดีนะคะ ก็เลยตั้งชื่อ ลูกชายคนนี้ว่าพระองค์เจ้าชายทองกองก้อนใหญ่ แล้วก็ พระองค์ทรงเกิดวันที่ ห้า เดือนเมษาปี สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ พระองค์ท่านมีเลขห้าเป็นเลขมงคล เนื่องจากว่าทรงเกิดวันที่ห้า เดือนห้า ก็คือเดือนเมษานับตามปฏิทินไทย เป็นน้องชายรัชกาลที่ห้า แล้วก็ สวรรคตวันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ว่าถนน เจนจบทิศกับถนนสุดบรรทัดนะคะในช่วงกรุงเทพมาถึงสระบุรี แต่ว่าเมื่อสร้างถนนต่อมาแล้วก็รวมทั้งสองสายมาเป็นถนนมิตรภาพนะคะ ส่วน ตรงนี้จะเป็นภาพวาดนะโดย ลปินพื้นบ้านชาวอุดรนะคะกล่าวถึงสถานที่สำคัญในจังหวัดอุดรนะคะ เช่นนะคะ อันนี้อันนี้คือพิพิธภัณฑ์เนาะอันนี้คือแห่มังกรนะคะ ของศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน แล้วก็ศาลเจ้าปู่ย่านะคะ มีห้าแยกน้ำพุมีไหบันเชียง มีตึกเทศบาลสนามบินนะคะ สี่แยกหอนาฬิกาวัดโพอะไรต่างๆ ไม่ทราบว่าเห็นเซ็นทรัลไหมคะ ถ้าใครหาเซ็นทรัลเจอจะมีรางวัลให้นะคะ อ่า ไม่ใช่ค่ะ ลองหาเซ็นทรัล เซ็นทรัลคืออะไรเอ่ย ไม่ใช่ค่ะ เมียเช่าของทหารอเมริกัน ที่เราเรียกว่าเมียเช่าเมียเช่าเนี่ยนะคะคำพูดเหมือนเป็นการดูถูกแต่จริงๆแล้วก็จะเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่นิยมทำกันในสมัยนั้นนะเมียเช่าเหล่านี้ก็จะมีทั้งคนที่ฐานะดีขึ้นหรือไม่ก็ส่วนใหญ่ฐานะจะดีขึ้นนะคะ
<laughs> ทำไมยืน เหมือนประกวดทำไมไปยืนสูงจัง
แล้วก็อาจจะมีบางคนที่อาจจะสามีเสียชีวิตในสนามรบอะไรเงี้ยก็ทำให้ มีลูกติดขึ้นมาอีกอย่างเงี้ยค่ะพวกทหาร จี ไอ อ่าก็จะมีโรงหนัง ต่างๆในเมืองอุดรแบบนั้นอ่ะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ เดี๋ยวอีกประมาณหนึ่งหรือสองนาทีมันจะไปปรากฏอยู่ตรงนี้ออกมารอถ่ายรูปตรงนี้ได้
ทำไมถึงยังไม่มา
แล้วก็
เดี๋ยวเขาต้องไปล้างฟิล์มก่อน
จะมีทีวี จะมีทีวีแบบนี้นะคะ ที่เป็นทีวีเครื่องเดียวดูได้ทั้งหมดหนึ่งบ้าน
เฮ้ยพี่เต้ยมาแล้ว
เห็นหรือยัง ค่ะรอถ่ายเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ เขาก็จะออกมาอย่างนี้
อันเดียว
ครัว
มันมันจะพิมพ์
เดี๋ยวรอรอสักพักหนึ่ง
มันก็จะอยู่ตรงนี้ตลอดไปเลยเหรอพี่ออย
มันก็น่าจะวนเวียนอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเราไปถ่ายรวมกันเร็ว
ไปถ่ายที่
อ่าลองลองถ่ายรวมไหมคะถ่ายรวมไหม
ไปถ่ายไปถ่ายรวมในนี้ไหม
อ่าลองลองถ่ายรวมแต่ว่ามันจะเก็บได้ไม่หมดนะคะเพราะว่าเลนส์มันไม่ได้กว้าง
อ๋อ
ค่ะ
เออโอเคอยู่นะ
อ่า
<laughs> เฮ้ยอาจารย์ได้ภาพเดี่ยวเลยเว้ย
เออโคตรเท่อะ
โอ้ยอาจารย์ เออชอบชอบ feel แบบนี้อ่ะแบบวุ่นวาย
ไอ้ฟิล์มมาติดอีกรูปหนึ่งแล้วก็